ใกล้พร้อมแล้วครับ
เรามาการความนอนแล้ว
พร้อมที่จะ ลงน้ำแล้ว
อ้าว
เจ้าต้องสั่งแล้วร้อยกว่าบาทเองถุงมือ
วันนั้นไม่เอาไม่ถุงมือโอ้โห
ถุงมือต้องเข้าแล้วนะครับผม
เย็นเจี๊ยบ รอสปอนเซอร์อยู่
ถุงมือต้องเข้าแล้วครับผมร้านยี่สิบบาททุกอย่างครับผม
ไม่ต้องรอสปอนเซอร์ได้สักสี่ห้าตัวก่อน
สปอนเซอร์มีนะครับผมสปอนเซอร์อยู่หลังรถครับซื้อมาแล้วครับ
ตัวละสองสามโล
รอสปอนเซอร์ถุงมือแบรนด์ไหนก็ได้เนี่ย เข้าทั้งแบรนด์
อืมก็ต้องเป็นของอิตาลีอ่ะ มือ
อิตาลี
รัสซี่
อิตาลีก็มา
ตอนนี้ไม่มียุงนะครับตอนนี้
จะไม่ไหวแล้วนะ นุกต้องเร็วๆเขาละ
อะไร
กูจะไม่ไหวแล้ว
ก็ผมสีดำ เอ๊ะสีดำเออ
อืม ไอ้
ยุง ยังไง
ไม่ใช่ยุง อืม พอแล้ว อืม อืมพอไม่ต้องแน่นมากหรอก เอา ไม่ที่ที่ที่ผมที่ผมต้องรีบลงน้ำเพราะอะไรรู้ไหม ชุดมันเป็นหนาแล้วมันทำให้หายใจไม่ออก ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในน้ำอ่ะ <laughs> ดูเหื่อดิไหลปึ๊บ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 เลย เอารัดเลยเออ อันนี้ถุงหน้า กลัวสีลูก
นี่นี่คืออะไรเนี่ย
ตะกัว ให้มันจม
โอ้ ให้มันจมลงข้างล่าง
อ่า
อ่ะแล้วกลัวหนูอะ
เนี่ย ถุงหน้ามึง
ตะกัวตะกรวดอยู่นู่น
อะไรนะ
ตะกรวด
อยู่สองคนอยู่สองคนตบใช่
แต่ตำรวจอยู่ในสอนอ
ตบตบลงไป
มาปิดได้แล้วเดี๋ยวพี่จะเอาเข้าเครื่องแล้ว
เรียบร้อยครับผม
เอากดดิ